ลูกสุกรขุนนะ สุกรขุน ตอนนี้แม่พันธุ์สองสายเนี่ยตอนนี้ นี่ลูกสุกรขุนอาหารหมดแล้ว อาหารหมด เดี๋ยวเติมอาหารให้ตอนเที่ยงนะ นี่ครับ มีถึงตรงนี้ นอกนั้นก็จะเป็นคอกฝั่งโน้น ตอนนี้ว่าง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 สามคอกนี้ แย่งกินนม ลูกสุกรขุน อันนี้ลูกสุกรขุน พ่อแฮมเชียร์ นี่ หย่านมหมดแล้ว100 กว่าตัว ลูกสุกรอยู่ในนี้ทั้งหมด นี่ครับ เป็นสุกรขุนทั้งหมดเลย ฝั่งนี้นะ ครับผม แล้วฝั่งโน้นก็เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้เอาไว้กระตุก เอาไว้กระตุ้นให้เป็นสัตว์อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์อุ้มท้อง อุ้มท้องหมดแล้วนะครับรอบที่สองนะ ในเฟสแรกได้ขยายได้30แม่ อันนี้แถวนี้มันจะบรรจุได้60ในตรงบริเวณนี้นะครับ60แม่ เชิญกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ